ถ้าใจคุณนิ่งสิ่งรอบข้างจะไม่มีผลกับคุณเลย คำว่านิ่งกับสมาธิไม่เหมือนกันนะคะ คำว่าสมาธิเนาะใครก็คิดถึงการนั่งนั่งนิ่งๆแล้วก็อยู่ในอารมณ์ที่แบบผ่อนคลายหรืออ่าหรือที่เราทำกันประจำเนาะนั่งนะโมพุทโธพุทโธใช่ไหมคะหายใจเข้าหายใจออกแต่จริงๆแล้วการมีสมาธิที่จริงอะค่ะคือการจดจ่อกับสิ่งที่เราทำตรงหน้ากับเป้าหมายของเราที่เราต้องการให้ มันเกิดความสำเร็จขึ้นมาเป็นชิ้นเป็นอันของเราโฟกัสกับมันแล้วก็ทำมันให้เสร็จนั่นคือความหมายจริงๆของคำว่ามีสมาธิเพราะฉะนั้นค่ะการแค่นั่งทำสมาธิไม่ได้ช่วยให้คุณทำอะไรได้ประสบความสำเร็จเลยสังเกตไหมคะว่าถึงแม้เราจะนั่งทำสมาธิแล้วอะงานของเราก็ไม่เสร็จงานของเรามันก็ไม่ได้ไม่ได้อย่างที่เราคาดหวังแต่ถ้าเราลุกขึ้นมาลงมือทำแล้วก็โฟกัสกับเป้าหมายของเรานั่นต่างหากค่ะที่จะทำให้งานของเราประสบความสำเร็จเพราะฉะนั้นค่ะถ้าคุณคิดว่าจะประสบความสำเร็จลุกขึ้นมาตั้งเป้าหมายของคุณให้ชัดเจนแล้วก็ลงมือทำทันทีค่ะแล้วคุณจะประสบความสำเร็จใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์พิมพ์มีประโยชน์ครูฝน Online Expert สวัสดีค่ะ